สวัสดีชาว shooter ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง GobbiezGobbs นะฮะวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวอาวุธครั้งแรกของผมนะครับในช่องนะฮะซึ่งบอกเลยว่าอาวุธวันนี้ที่ผมเลือกมาคือเป็นแท้ ดาบคาตานะนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นอาวุธสาย dex นะ ถ้าใครเล่น dex มาอยู่แล้วเนี่ยมาเจออาวุธชิ้นนี้บอกเลยว่าจะ love สุดๆนะครับซึ่งบอกก่อนนะครับขออวยนิดนึงว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยแม่งโคตรดีโคตรได้โคตรโดนนะฮะให้ไปเลย3คำนี้นะฮะถามว่าทำไมผมต้องอวยมันขนาดนี้ต้องบอกเลยว่า หลังจากที่ผมไปเล่นมานะผมรู้สึกว่าผมแบบชอบอะชอบยิ่งกว่าบูมแมลงอีกนะเวลานี้นะครับ ซึ่งอ่ะถามว่าการที่เราจะได้อาวุธชิ้นนี้มายังไงนะครับ เราต้องเข้ามาเล่นในกิจกรรมขุดหาแร่สมบัตินะครับ โดยใช้โดนัทส้มนะครับ ขุด 500 ครั้ง ขุด 100 ครั้ง แล้วก็ขุดครั้งเดียว อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเลือกสรรหามันมาได้เลยนะครับ ซึ่งบอกกันเลยนะครับ ถ้าใครดวงดีนะครับ ก็จะคลิกเดียว 500 ครั้งก็ออกมาเลยนะครับ เหมือนผมนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าใครดวงไม่ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีรางวัลการันตีนะครับ ซึ่งเป็นรางวัลที่แบบเขาเรียกว่าเจ้าสัวนะฮะหรือเสียทั้งหลายนะครับ ต้องโดนนะฮะ ถามว่าทำไมต้องโดนก็เพราะว่าเราเปิดครั้งเดียวมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องโดนการันตีในครั้งนี้นะฮะ โอเค ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวในรูปแบบของผมแล้วกัน เพราะมันเป็นการรีวิวครั้งแรกนะฮะซึ่งเราไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยวันนี้ผมจะลองแบบขุดยิงธรรมดาแล้วก็ลองใส่เต็มอะไรอย่างเงี้ยให้ดูนะฮะแล้วก็ลองวิธีขุดนะครับอ้อลืมบอกนะครับ มันขุด3ดาวนะฮะไอ้ดาบคาตานะเนี่ย ซึ่งบอกเลยว่ามันขุด3ดาวจริงเหรอ ผมใช้มาผมรู้สึกว่ามันใช่เหรอ3ดาว แต่ ความรู้สึกผมแม่งคือ5ดาวเลยนะ เหมือนตุ๊กๆเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมพูดอะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างห้องแป๊บหนึ่งนะฮะวันนี้เราเรียนเชิญนะครับบอทนะครับบอทขั้นเทพนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการที่จะเชิญบอทตัวนี้ได้มานี่แบบไม่ธรรมดานะครับ บอทนี้คือล้านหนึ่งนะครับ เนี่ย <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เราเชิญตัวบูทก็อตมานะ วันนี้ผมจะมาลองให้ดูเลยระหว่างตุ๊กตุ๊กกับคาตานะอะไรมันไอ้นี่กว่ากัน ซึ่งอันนี้ไม่ได้มาเปรียบเทียบนะครับ อันนี้วันนี้คือมารีวิวแค่คาตานะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกแผนที่ก่อนนะฮะ แผนที่เดี๋ยวเราเอาเป็นป่าเงียบงันนะฮะ มันง่ายดีนะครับในช็อตนี้ โอเคครับไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย โอเค เปิดมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ให้ดูเป็นของตุกๆนะครับ เอา 9 นัดนะครับ เป็น combo ยอดฮิตนะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่นะของตุกๆ นี่นะฮะ ถ้าเปิดมานะครับ ลงไปอย่างเงี้ยแน่นอนครับ ยังไงก็ ไปหวันนะฮะ ไปสวรรค์แน่นอน ทีนี้มาของคาตานะนะครับ ของคาตานะก็อย่าไปน้อยหน้าเขาลูกแล้วโห วันนี้เราอุตส่าห์มารีวิวทั้งทีนะฮะ มาเรามาลองดูกันนะว่ามันจะขนาดไหนนะฮะไป ย้อยไปก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ เป็นไงปั๊บปั๊บปั๊บ เป็นไงเหมือนกันนะฮะคล้ายๆเหมือนกันแต่เรามาดูข้อสังเกตนะครับเรามาดูข้อสังเกตนะครับก็คือเนี่ยหลุมเนี่ยคาตานะเนี่ย จะแคบกว่าตุกๆในฝั่งนี้นะฮะแต่ผมพูดเลยนะว่ามันมีจุดจุดหนึ่งเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมให้มองขยายภาพเข้าไปนะฮะในตรงหลุมที่ผมจะขุดต่อจากนี้นะฮะมันจะเป็นดูนะฮะปุ๊บคุณสังเกตเลยไหมคุณสังเกตอะไรนี่ไหม ไอ้เขียวๆเนี่ย อันเนี้ยผมทำไมผมถึงอวยผมบอกเลยผมได้ไปลองใช้แล้วผมได้ไปลองขุดนะ คนที่ติดแง่งของคาตานะครับเนี่ยคุณเห็นไอ้หยักๆนี่ไหม เดี๋ยวซูมมาใหม่ไอ้หยักๆนี่ไหมเนี่ย บางทีอ่ะตัวละครฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาติดบั๊กเว้ยติดบั๊กไอ้แง่งเล็กๆเนี่ยแล้วมันเดินไม่ได้ กลับกลายเป็นว่าเขาต้องเสียอะไรรู้ไหมเขาต้องเสียเขาเรียกเสีย turn ยิงเข้าไปนะครับอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยติดเงี้ยเนี่ยเห็นปะเดินอย่างเงี้ยมันเดินไม่ได้เนี่ยเห็นปะติดอย่างเงี้ยแล้วถามว่าบินยังไงอ่ะเวลาเขาจะยิงสวนเรามาหรือได้มุมอะไรมาเขาต้องยอมอะไรรู้ไหมเขาต้องยอม ยิงตัวโดนตัวเขาหนึ่งทีหรือไม่เขาต้องเสียสละ item เกาะเนี่ยหนึ่งทีนะฮะแล้วดูเป็นไงเนี่ยติด เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมแบบโอ้โหเฮ้ย ใช่เหรอคาตานะมันขุด3ดาวแต่ทำไม เขาเรียกอะไรอุปสรรคของหลุมมันดูใช้งานได้มากกว่าอาวุธอื่นๆอ่ะเรามาดูตุ๊กๆเดี๋ยวผมข้ามดูตุ๊กนะฮะโอเคเรามาดูตุ๊กๆนะครับของฝั่งบูทก๊อตนะฮะ เอาเทียบกันนะครับ3ดอกปลาเหมือนกันนะ ปลาเหมือนกันปุ๊บ ดูนะหลุมตุ๊กๆมันเรียบง่ายมันจะใช้คำว่าไงดีมัน เดี๋ยวผมข้ามให้ มันแบบว่าเนี่ยดูนะคุณเอาตัวบูทก๊อตเดินลงไปปุ๊บเนี่ยมันเขาเล่นได้เว้ยมันมีมุมให้แบบว่าแก้เกมได้หรือว่ามีมุมให้แบบบินได้อะไรเงี้ยแต่ ต่างกันนะระหว่างคาตานะเมื่อกี้เนี้ยที่ผมลองทำให้ดูครับ มันต้องติดก่อนถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองใหม่ทีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังติดเลยนะเนี่ยผมเดินผมยังติดเลยนะเนี่ยมันจะเป็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมบอกเลยมันเอาไปใช้ในรูปแบบของ เขาเรียกไงอะรูปแบบการเล่นได้แบบหลากหลายแล้วก็ เอาง่ายๆว่ามันได้เปรียบตรงหลุมแล้วกันที่ผมอวยขนาดเนี้ยเพราะมันได้เปรียบตรงหลุมแล้วกันอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่แล้วเดี๋ยว ทำอะไรเดี๋ยวผมจะลองยัดแบบเต็มๆให้ดูนะเมื่อกี้เราลองเขาเรียกนะอวยไปแล้วล่ะอวยหลุมไปแล้วแต่วันนี้เรามาลองดู damage กันนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันก็ ถ้าใครไม่ได้บวกเยอะหรือพลังน้อยๆครับก็ลองดูเอาละกันในตรงนี้ซึ่งผมแค่มารีวิวในเฉพาะของตัวอาวุธละกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวแล้วในส่วนของ status นะครับถ้าเป็นคนบวก14มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ บวก14ประมาณนี้ซึ่งบอกเลยบวก14นี่ไม่ขึ้น15นาทีนี่มันก็ทำให้ผมซึมนะฮะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเอาแบบว่าเอาเหมือนเดิมนะแบบเหมือนเดิมเดี๋ยวมาเรามาลองดูนะครับถ้า เราแบบใส่กันเต็มๆมันจะเป็นในรูปแบบยังไงนะฮะไปเดี๋ยวเราลองกันเลย โอเคเปิดมาทางบุญก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะมาเดี๋ยวมาลองให้ดูนะฮะเดี๋ยวมาลองให้ดูเดี๋ยวเรายืนเฉยๆเอาตัวบุญก็ยืนเฉยๆเดี๋ยวเราเดินมานะครับ เป็นคณะเดินมาเดินมาก่อนเดินมาก่อนเดินมาก่อนนะเดินมาช้าๆปึ๊บ โอเคข้ามไป ถ้าเราอยู่ทางบ้านด้านมุมฝั่งซ้ายแล้วเราจะยิงมาฝั่งขวาเดี๋ยวเราลองยัด9ดอกดูซิมันจะขนาดไหนนะฮะ คือบอกเลยว่าเด็กมหาศาลขนาดนี้แบบกดได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ นี่นะฮะอ่ะอันนี้ผมสร้างหลุมให้เขาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับถ้าสมมุติว่าผมเล่นบูทก๊อตเนี่ยจะเดินยังไงเนี่ยขนาด มันก็ไม่ได้ถ้าเราอยู่ฝั่งซ้ายเนาะเราอยู่ฝั่งซ้ายมันจะแบบมันก็ยังมีเขาเรียกมีช่องมีหลุมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าเปลี่ยนกันนะครับเป็นแบบว่าเราอยู่ฝั่งขวาบ้างล่ะจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองดูซิ <laughs> อันนี้โชว์นะครับอันนี้โชว์โทษทีว่าอันนี้ข้ามใหม่ปึ๊บ อันนี้สมมตินะสมมติว่าเราแบบอยู่ในระยะอย่างนี้นะ เรามาดูการขุดของเขากันนะฮะโอ้โหอันนี้มุกแท้นะฮะมุกแท้ไม่ใช่มุกปลอมนะฮะติดขนาดนี้ มาต่อเรื่อยๆ เดี๋ยวผมลองไหนขอลองใส่ดูสิตุ๊กตุ๊กบวก15ของพี่บุตรก๊อตมันจะแรงขนาดไหน มาอย่างนี้ตายโอ้โหดอกเดียวตายนะฮะคนดูอันนี้มารีวิวคาตานะนะไม่ได้ตุกๆนะครับ <laughs> โอ้พลังเขา1.5 ล้านนะครับเรา500,000นะครับพลังห่างกันล้านหนึ่งก็ชัดเจนนะในเรื่องนี้ โอเคครับก็ สรุป การรีวิวก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นการมาอวยแล้วก็เป็นการมารีวิวแบบเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเพราะว่าถึงเพื่อนๆจะได้อาวุธไปเล่นอะไรยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ได้ไปรู้กันเองอะครับว่ามันดีอะไรยังไงนะครับซึ่ง ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับว่าการที่จะหาไอ้ ดาบไอ้แท้ดาบคาตานะได้เนี่ยต้องมาหาในกิจกรรมหาสมบัตินะครับซึ่งวันนี้ที่ผมอัดมันก็เหลือเวลาแค่2วันถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็รีบนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดไปก่อนนะฮะโอเคครับวันนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆเล็กๆแล้วก็เป็นการอธิบายแบบกินเกรียนแบบของผมไปนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบก็กดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือฝาก กดติดตามในเพจGobbiezGobbs ด้วยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวจะพยายามมาทำคอนเทนต์แบบฮาๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะซึ่งจะฮาไม่ฮานี่ก็อีกเรื่องนึงครับแต่ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ